แต่พวกเราก๊อปได้นะ
มึงจัดการด้วย
แต่ไอ้เหี้ยนั่นก๊อปไม่ได้นะผมไม่ยอมนะ
พิโก้ขึ้นมาเนี่ย ให้ใน
ใจเย็นใจเย็นที่ เขาลำบอกประสานกัน
เนี่ยมามันใช่หมดอยู่
เนี่ยก็โกเล้งโกเล้งที่แรกโกเล้งบุญ โกเล้งที่แรกก็ทางนั้นเรา
สายตรวจ เป็นคนถือเครื่องเทสนะ
เรียบพัก
เออเดี๋ยวเดี๋ยว สายตรวจไอ้เนี่ยเขาออกได้ไหมห้ามคอ ได้ไหมสั่งลงเลย
มือลง
ตามระเบียบพัก ในชี้แจงภารกิจนะครับเนื่องจากว่ารับการอย่างน้อยก็คือมาตรการห้าปลอดนะครับ ปลอดยาเสพติด ปลอดอาวุธ ปลอดการค้าประเวณี ปลอดเด็กเยาวชนนะครับแล้วก็ ปลอดในการไว้เพื่อเป็นการปรากฏการแสดงสัญลักษณ์ให้กับนักเที่ยวผู้ประกอบการได้ทราบว่าเจ้าหน้าที่ได้เข้ามานะครับสองก็คือเพื่อให้เขาเนี่ยได้ให้ความร่วมมือกันส่วนชุดปฏิบัติการนอกเครื่องแบบได้แก่ชุดสืบสวนแล้วก็ชุดปราบปรามการจราจรกรรมรถนะครับก็ให้ใช้วิธีการเดินตรวจตาปฏิบัติการนี้เราใช้เวลาไม่นานนะครับเพราะว่า เราไม่ต้องการให้ข้อมูลรั่วไหลนะครับหลังจากปล่อยแถว
หน้าหยัด ยกอกอึบ มือลง
สั่งเลิกแถวครับ
เลิกแถว
จบ
ครับ
สวัสดีครับกับผมพันตำรวจเอกไตรเทพไพรัตน์ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังจังหวัดชลบุรีครับผม แนะนำตัวเลยครับ
สวัสดีครับกับผมพันตำรวจโทอำพลคล้ายวงศ์สารวัตรป้องกันปราบปรามสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังครับ
เล็กท่านครับ
ผมว่าที่ร้อยตรีโชคไดรอดดีนะครับปลัดอำเภอป้องกันฝ่ายความมั่นคงอำเภอศรีราชาครับ
ครับวันนี้ก็กราบเรียนสื่อมวลชนและพี่น้องทุกท่านนะครับทางสถานีตำรวจภูธรแหลมฉบังศรีราชาพร้อมด้วยฝ่ายปกครองอำเภอศรีราชานะครับได้จับมือร่วมกันภายใต้มาตรการ No Drugs No Dealer และมาตรการในเรื่องของการควบคุมสร้างความปลอดภัยในการใช้บริการของสถานประกอบการและร้านค้าข้างสถานประกอบการโดยดำรงนโยบายคือห้าปลอดครับ ปลอดเด็ก หรือเยาวชนนะครับปลอดยาเสพติด ปลอดอาวุธปลอดการค้ามนุษย์และท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยครับเนื่องจากจังหวัดชลบุรีนั้นเป็นจังหวัดท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มี นักท่องเที่ยวเนี่ยทั้งไทยและเทศเข้ามาใช้บริการมากมาย ในห่วงนี้ก็อยากจะทั้งเป็นการส่งเสริมมาตรการการท่องเที่ยวให้เกิดความปลอดภัย เกิดความเชื่อมั่นนะครับ ให้ผู้ที่มาใช้บริการ และรวมจนถึงผู้ประกอบสถานบริการต่างให้ความร่วมมือกันเพื่อให้สังคม และก็มาตรการการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นไปด้วยความราบรื่นและก็ปลอดภัยครับผม สำหรับการรวมกำลังในวันนี้ครับก็ประกอบกำลังด้วย กำลังสายตรวจนะครับกำลังชุดสืบสวน แล้วก็ฝ่ายปกครองนะครับรวมถึงสาธารณสุขนะครับที่จะไปร่วมกันในการตรวจ ปัสสาวะของทั้งผู้ที่มาใช้บริการ และผู้ที่ให้บริการก็คือพนักงานภายในร้านนะครับภายใต้มาตรการ No Drug No Dealer แล้วก็ห้าปลอดนะครับหวังว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เราทำเนี่ยจะช่วยสร้างความ กระตุ้นสร้างสิ่งนี้กับผู้ประกอบการและนักเที่ยวทุกท่านเนี่ยให้ใส่ใจในการท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยครับขอบคุณครับ
แล้วคาดว่าผลจะได้ตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เชื่อว่าสิ่งที่เราทำวันนี้เนี่ยมันจะทำให้เอ่อเป็นการ สร้างความ มั่นใจแล้วก็สร้างมาตรการความร่วมมือทั้งผู้ประกอบการและก็ผู้ที่มาใช้บริการหรือนักท่องเที่ยวเนี่ยให้ให้รักษาบรรยากาศการท่องเที่ยวให้เป็นไปภายใต้ข้อข้อกฎหมายที่มุ่งหวังให้เกิดความสงบเรียบร้อยสังคมครับผมครับ